สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TIFF 2014 นะคะ และสำหรับคอนเซปต์ในการจัดงานปีนี้ก็คือ เรื่องราวของการที่จะเป็นหัวใจของศูนย์กลางอาเซียน ในด้านของเฟอร์นิเจอร์ หรือว่า Inspire Living from the Heart of ASEAN ค่ะ ในสายตาของต่างชาตินะคะ มองว่าเมืองไทยเรามีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการผลิตเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพและดีไซน์ และสำหรับงาน TIFF 2014 ครั้งนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายไว้ว่า น่าจะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยไม่น้อยกว่า 1,300 เหรียญสหรัฐค่ะ งาน TIFF ของประเทศไทยไม่ใช่แค่งานแสดงสินค้าเพื่อขายของเท่านั้นนะคะ แต่งาน TIFF คืองานที่มีองค์ประกอบทั้งองค์ความรู้ และเรื่องของการสร้างไอเดียเพื่อนำไปต่อยอดในธุรกิจต่างๆ ได้ค่ะ และถ้าต้องการข้อมูลทั้งหมดสามารถติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ